รักษ์บุญศลครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์ บุญศลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย มาตรา 11 มีการแก้ไข กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รับงบประมาณในปีนี้ 77,276 กว่าล้านบาท ทีนี้ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันสนใจมาที่กรมชลประทานเพราะว่าสสอีสานที่แวดล้อมดิฉันอยู่เพื่อนๆที่ให้กำลังใจอยู่นี้เกือบทุกจังหวัดเลยทีเดียวในภาคอีสานนั้นเราต้องการเหมือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับน้ำว่าน้ำคือชีวิต เราต้องการอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ฝายขนาดเล็ก ให้เต็มพื้นที่ไปหมดเพราะมีเหตุผลประกอบดังนี้ค่ะท่านประธานคะทั้งประเทศไทย มีพื้นที่ทางการเกษตรในเขตชลประทานแค่ 25% แล้วในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งภาคที่มีพื้นที่มากกว่า135ล้านไร่มีพื้นที่ในเขตชลประทานเพียง 7% เท่านั้น อะไรเกิดขึ้นกับกรมชลประทานที่มีอายุถึง111 ปี นี่คือสิ่งที่จะต้องถามว่าท่านทำอะไรอยู่ กับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานของดิฉันเนี่ยค่ะที่มี ชลประทาน พื้นที่ในเขตชลประทานเพียง 7% เท่านั้นแล้วทีนี้ ที่เราผลิตข้าว เป็นอันดับหนึ่งของโลกกว่า 20 ปีที่ผ่านมาหรือมากกว่านั้นเนี่ยค่ะ ทีนี้นั้นเราจะเสียแชมป์เพราะอะไรเพราะประเทศเวียดนาม มีพื้นที่ทางการเกษตรท่านประธานคะ 85% ของประเทศเวียดนามนั้นมี พื้นที่ทางการเกษตรมีพื้นที่ทั้งหมดนั้นแค่187 กว่าล้านไร่แค่นั้นเองมากกว่าภาคอีสาน50 กว่าล้านไร่แค่นั้นเองค่ะแต่ว่า ทำอย่างไรภาคอีสานถึงจะเหมือนกับประเทศเวียดนามคือมี การชลประทานที่บูรณาการและสมบูรณ์แบบที่สุดนั่นคือเราต้องการอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และฝายกั้นน้ำขนาดเล็กเต็มไปหมดเราไม่ต้องการให้คนอีสานเมื่อเสร็จหน้านาที่อาศัยธรรมชาติจากน้ำฝนเหมือนในปีนี้ที่เป็นข่าวเมื่อเช้านี้ก็เป็นข่าวทุกช่องค่ะท่านประธานคะจนดิฉันเรียกร้องที่จะอภิปรายให้ได้เพราะว่า น้ำล้นแม่น้ำสงคราม ทำให้4จังหวัดสกลนครอุดรธานีบึงกาฬโดยเฉพาะจังหวัดนครพนมนั้นท่วมมา2 สัปดาห์แล้วค่ะนั่นคือการบริหารจัดการน้ำไม่สมบูรณ์แบบและไม่เป็นไปในทางที่ดีจึงทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นดิฉันปรับลดทั้งกระทรวงนี้ 10% แล้วนำแปลกลับมาเพื่อที่จะ บริหารจัดการน้ำโดยกลุ่มชลประทานเราต้องการอย่างนั้นและอีกอย่างหนึ่งนั้น ผลผลิตข้าวในประเทศไทยโดยเฉลี่ยแล้วเราทำได้เราผลิตได้ซึ่ง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านประธานก็ทราบว่า อยู่กับพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศเรามีหมอดินนะคะมีอกม.นะคะ มีเกษตรตำบลมีเกษตรอำเภอแต่ผลผลิตต่อไร่เฉลี่ยแล้ว420 กิโลกรัมต่อไร่แค่นั้นเอง แพ้เวียดนาม700กิโลกรัมต่อไร่ที่ท่านบอกว่า700กิโลกรัม800กิโลกรัมนั้นคือการทดลองของบริษัทเอกชนเท่านั้นอันนี้โดยภาพเฉลี่ยดังนั้นแล้วเราจะเสียแชมป์ต่อไปในการที่ผลิตข้าวได้มากที่สุด ของโลก อีกเรื่องหนึ่งค่ะท่านประธานคะ เรื่องของเกษตรอินทรีย์ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องของเกษตรอินทรีย์นั้น มีการรณรงค์ แล้ว ทั่วประเทศถ้าเข้าสู่ AC แล้วจะต้องทำเกษตรอินทรีย์เพื่อที่จะ ขายให้กับประชากรกว่า600ล้านคนที่อยู่ในประชาคมอาเซียนแล้วเรื่องนี้มีการรณรงค์อย่างจริงจังอย่างไรบ้างดิฉันเห็นแต่ภาคเอกชนที่จะขายชีวพันธุ์ชีวมวลนั้นรณรงค์กันเหลือเกินเมื่อเกษตรกรแบ่งการปลูกแล้วจะขายให้ใคร จะขายที่ไหนแล้วได้ราคาผลิตผลทางจากการเกษตรมากกว่าหรือไม่นั่นคือคำถามแต่สิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือ ไม่อยากให้อีสานแล้ง ไม่อยากให้หลังจากที่เสร็จฤดูเก็บเกี่ยวแล้วก็นั่งรถ VIP คนจน3ชั้นเข้ามาขายแรงงานในกรุงเทพไปขายแรงงานในภาคใต้รถ VIP คนจน3ชั้นคือรถปิกอัพค่ะชั้นล่างสุดจะเป็นข้าวสารปลาร้า ชั้นกลางก็แออัดไปด้วยพี่น้องประชาชนคนอีสานชั้นบนสุดเป็นเสื้อผ้าเลาะเข้ามาขายแรงงานทั้งประเทศดิฉันอยากให้เขาอยู่ในบ้านถ้ามีน้ำดังนั้นแล้วน้ำคือชีวิต อีสานแล้ง แห้งดินสินทรัพย์น้อย ชะแง้คอรอคอยฝนอดทนเหลือ ปีฝนมา หลากน้ำชอกช้ำเนื้อ ปีแล้งเรือแห้งผงผุยไอ้ทุยตาย วงเวียนชีวิตลิขิตด้วยธรรมชาติ ไม่องอาจผงาดด้อยถดถอยหาย ถ้าชลประทานผสานช่วยร่ำรวยไว ประเทศไทยสู่ AEC จากกรมชลขอบพระคุณค่ะ
ตกลงท่านตัดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตกลงท่านตัดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
10ค่ะดิฉันพูด
10 นะครับ
2-3 ครั้งค่ะท่านประธานค่ะแล้วก็แปลกลับมาที่กรมชลด้วยความเคารพค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ท่านบอกว่าครับ ท่านบอกว่าภัยแล้งแต่จังหวัดท่านน้ำท่วมแต่กาฬสินธุ์ของป้าลื่นยังแล้งอยู่นะครับ เชิญนายแพทย์บัญญัติเจตนจันทร์